โอเคนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ROK หรืออารยธรรมถือกำเนิดนะฮะ ช่วงนี้มีกิจกรรมเพียบเลยนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะ อัปเดตสถานการณ์กันหน่อย ตอนนี้พลังผมเป็น 55 ล้านแล้วนะครับ ที่เห็น 54 เพราะอยู่ในโรงพยาบาลเนาะ ช่วงนี้มีกิจกรรมมาเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ แต่ละกิจกรรมกัน ช่วงนี้จะมีกิจกรรมแข็งแข็งอยู่แข็งแข็งเลยวะ แข็งแข็งอยู่กิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมอันนี้นะครับ การฝึกอาวุธที่ทุกคนสงสัยว่ามันทำยังไงให้ได้ที่ 1 หรือที่ 2 ที่ 3 ที่ 6 ก็ 10 นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่นะครับ แปลกใหม่สำหรับพวกผมและหลายๆคนเนาะ เพราะว่าผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับ กิจกรรมนี้แบ่งเป็น 3 วันนะครับ วันนี้วันที่ 2 แล้วไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า ผม ตัดคลิปลงไปน่าจะเหลือวันสุดท้ายให้ทำกันนะครับ กิจกรรมนี้สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือแม่ทัพม้า เป็นรู้สึกจะเป็น ไม่โยชิโจโฉก็ข่านโจโฉอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมถึงเป็นโยชิโจโฉเพราะว่ามี skill ที่ตีคนเถื่อนแรงนะครับ โยชิมันตีคนเถื่อนแรง 50% โจโฉมันตีคนเถื่อนแรง 50% นะครับ แล้วก็อัพพรอะไรอย่างเงี้ย2อุปกรณ์ที่ใส่ให้แม่ทัพที่เราใช้ตีต้องเต็มนะครับ ต้องเต็ม อย่างผมเนี่ย ผมใช้เอ็ดเวิร์ดกับโทมิริตีนะครับ ผมใช้เอ็ดเวิร์ดโทมิริตีไม่ได้ตีแรงตีดีหรอก แต่ว่าเป็นแม่ทัพตัวเดียวที่ผมมีเก่งที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ใส่อุปกรณ์ให้มันเต็มนะครับ 2ต้องเป็นตัวทองทั้ง2ตัว skill เต็ม อุปกรณ์เต็มเฉพาะตัวนำนะครับ ตัวรองอุปกรณ์จะไม่มีผลเนาะ อันนี้ผมได้อันดับ 17 นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีโยชิโจโฉหรือพวกม้าโหดๆนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ boost ทัพ 50% boost ทัพ 50% จะขายอยู่ในร้านค้า VIP นะครับ ราคา 2,500 boost ทัพ 50% ต้องเป็น tier 5 ล้วนเท่านั้นนะครับ ถึงจะแบบติด 1 ใน 10 เนาะ tier 5 ล้วนติด 1 ใน 10 เนาะ ก็ อย่างเซิร์ฟผมเนี่ยผมคะแนนได้ 3,000 303,500 เนี่ยผมยังอยู่ที่ 17 อยู่เลยนะครับ เพราะมันจะแข่งกันแบบ เนี่ยแค่ 300,000 นะครับ ง่ายๆครับกิจกรรมนี้มันจะให้เราเปิดใช้คนเถื่อน คนเถื่อนจะมี อะไรนะ skill ให้เราเลือกอยู่นะครับ อยู่ข้างละ 10 skill นะครับ ข้างละ 5 skill เป็น 10 skill ผมก็กดเราก็กดเลือกไปเลยครับ อันไหนที่เราไม่ คิดว่ามันไม่ดีนะครับ ส่วนตัวผมชอบกดฝั่งนี้ไปให้หมด ผมจะเหลือ 2 นี้ไว้สุดท้ายนะครับ ก็คืออันนี้ อันที่มันเป็นฮิวอ่ะ มันจะมีฮิว2อันนะครับเนี่ย ในระหว่างการต่อสู้ของโลหะเนี่ยไอฮิว2อันเนี่ยให้เลือกกดเป็น2อันสุดท้ายนะครับ ที่เหลือเราจะกดอะไรก่อนก็ได้นะ ผมว่ามันไม่บวกลบมากหรอก ส่วนใหญ่ผมก็กดไอ้พวกนี้ไปเนี่ยได้รับโล่อะไรเงี้ยโจมตีความเสียหายจากการโจมตีปกติ ลดลง 20% อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะกดพวกนี้ไปนะครับ แต่ผมจะกดไอฮิวเนี่ยเพราะมันฮิวแรงมากนะสองตัวนี้มันฮิวแรงจริงๆนะครับ แนะนำให้กด สองตัวไอฮิวเป็นสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราเปิดใช้แล้วก็ให้เราเลือก skill แล้วมันก็เป็นเงี้ยให้ออกมาตี นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ1นะครับ ง่ายๆเลยถ้าเกิดขอยศใส่หัวเรานะครับยศที่ทำให้เพิ่มพลังโจมตีกองทหารหรืออะไรก็ได้หรือยุคหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันบวกพลังโจมตีของทหารเราอะ แล้วก็เปิดใช้ buff อันนี้ครับ buff ความเสียหายต่อการตีคนเถื่อนและหน่วยเป็นกลางอีก 30% นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรา warp ตัวเราไปอยู่กลางธง ของเรานะครับ อย่างตรงเนี้ยผมก็จะ warp ตอนผมทำกิจผม warp มาตรงนี้นะครับ เวลาเรา summon เนี่ยมันจะอยู่บนเขตกิลเราพอมันอยู่บนเขตกิลเราปุ๊บเนี่ยเราจะได้ buff กิลด้วยนะครับ อย่างต่อไปนะครับอย่างที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วให้เราเอาแม่ทัพที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา สมมติผมตีด้วยเอ็ดเวิร์ดเทอร์มิลิสใช่ไหม ออกมา1ทัพ เสร็จแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็จะเอาทัพเดี๋ยวนะ น้ำยาไม่มีอีก ผมก็จะเอาทัพนี้ออกมาอีก1ทัพนะครับ เป็นทัพโจรกับเอลเทอร์เฟดไอโจรกับคีโอนะครับ ถามว่าทำไมใช้โจรกับคีโอเอาไว้ buff รอบๆนะครับ แต่ปกติผมจะใช้แม่ทัพไม่เต็มนะไอใช้กองทหารไม่เต็มใช้ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 เพื่อให้ตีนานๆ เราจะใช้ เดี๋ยวผมกดให้มันเห็นเลยเดี๋ยวว่ามันจะเป็นยังไง ใส่น้ำยาไป100เราจะเอาโจรเนี่ยไปตีทัพนี้นะครับ ไปตีทัพนี้เดี๋ยวเราจะลากมาใกล้ๆเนาะ ปึ๊บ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 เดี๋ยวรอมันตีกันก่อนสักครู่นะ หวดลูกหวดแล้วเราจะลากมาลากมาใกล้ skill มันค่อนข้างเป็นวงใหญ่อยู่นะครับ โจรกับเอเทอร์เฟด เสร็จแล้วเราจะทัพนี้ไปตีคนเถื่อนนะครับทัพที่เรา control ไว้เนี่ย เราต้อง warp ไปพยายามที่ warp ไปที่มันมีคนเถื่อนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวลากมาอีก ปึ๊บ โอ้ยชิ้นนี้ก็เดินหนีเห็นปะเราต้องอย่างที่ผมเดี๋ยวผมให้ไปดูจุดที่ผมตีนะครับ วงมันใหญ่อยู่มั้ง เนี่ยมันสาด skill เห็นป่ะพลังโจมตีของราบเราจะเพิ่มขึ้นพลังป้องกันของม้าเราจะเพิ่มขึ้นพลังชีวิตของคนยิงเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะตีมันนะครับแล้วเราก็จะได้ buff จากโจรที่อยู่ข้างๆด้วยแล้วก็ buff ของไอเนี้ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เห็นป่ะ skill เราจะออกเร็วมากๆนะครับ skill ของไอเอลซิสนะครับเอลซิสอะไรล่ะเอ็ดเวิร์ดนะมันจะออกเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้ให้เราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไม่ต้องตีให้ตายนะครับตีให้มันเพื่อให้มันเปิด buff ให้เพื่อนเราเฉยๆนะครับ เห็นปะ ผมก็จะยอมแพ้ไป เวลาผมไปตีตอนที่ผมไปตีผมตีอยู่ตรงนี้นะครับ ตีอยู่ตรงนี้ทำไมคือตีตรงนี้คือ1เนี่ยมันเป็นพื้นที่กิล2เนี่ยคนเถื่อนรอบๆมันเยอะมากนะครับ เราก็จะตีคนเถื่อนแล้วก็ลาก ให้ skill มันมาโดนกับเรานะครับลากให้ skill มันมา buff ให้ทัพหลักที่เราตีนะครับถามว่าโจรกับ ไอ้นั่นมันมีดียังไงโจรมันจะ buff พลังโจมตีพลังป้องกันและพลังชีวิตของพลยิงนะครับพลังชีวิตของฐานราบ มันก็จะ buff พลังโจมตีให้ผม 30% นะครับแล้วมันจะเพิ่มพลังพิโรธเนี่ย50 หน่วยต่อวินาทีด้วยทำให้มันออก skill เร็วมากๆส่วน คีโอผมว่ามันน่าจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับเพิ่มพลังป้องกันอีก 15% เนาะแล้วถ้าเกิดใครมี ชาเลมานป่ะ ชาเลมานมันก็จะ buff นะครับ มันก็จะ buff เนี่ยในขณะที่อยู่ในแผนที่กองทหารทุกกองที่อยู่ภายใต้บัญชาของผู้บัญชาการนี้มีโอกาส 10% นะครับ ที่จะมีโล่นะครับ ที่จะมีมอบโล่ให้ มันก็จะมอบโล่ให้แต่มันเงื่อนไขมันยากไปหน่อย ผมก็เลยใช้ โจรแล้วผมไม่มีด้วยโจรกับ คีโอนะครับ อีกทัพหนึ่งก็จะเป็นทัพของอเล็กซานเดอร์นะ ผมไม่แน่ใจว่า skill ไหนที่มันเปิด buff ให้เพื่อนนี่ไงใช่ป่ะอเล็กซานเดอร์จะมอบโล่ทรงพลังเห็นว่ามันจะมอบโล่ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อนด้วยนะครับมันก็จะมอบโล่ให้ด้วยแต่มันต้องตีคนเถื่อนใกล้ๆทำเหมือนโจรอ่ะ น่าจะทำเหมือนโจรนะครับ ผมไม่เคยว่ะอเล็กซานเดอร์น่าจะทำเหมือนโจรนะครับ ก็ให้เราทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือในการ ตีคนเถื่อนเนี่ย ในการตีกิจกรรมเนี้ย ให้เราตีคนเถื่อนใกล้ๆด้วย โจรมันจะได้ buff แล้วก็อาคิวก็จะได้ buff ให้เรานะครับ แต่เซิร์ฟผมแม่งแข่งกันโหดไปหน่อยไม่ไหว อันนี้ผมทำรอบเดียวนะ แล้วผมก็เลิกเลยก็คือผมอยากลองเฉยๆว่าผมสู้สุดตัวแล้วผมจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้แค่มาที่ประมาณ 303,502 นะครับสำหรับใครที่ จะทำหรือสนใจก็สามารถเอา trick ไปใช้ได้นะครับ trick ไม่ trick สิก็กิจกรรมเรื่อยๆนะครับ ก็ อย่าลืมใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ความเสียหายต่อการตีคนเถื่อนบวกอีก 5% นะครับ เราจะเอาทุกอย่างนะครับ เพื่อให้คะแนนเราขึ้นนะครับ ให้คะแนนเราขึ้นใส่หมด max ทำทุกอย่างที่ทำได้นะครับ ให้ดีก็ให้ในกิลตั้งเราเป็นในนี่ด้วยนะครับ เป็นแม่ทัพจะได้พลังโจมตีและพลังป้องกันของทหารด้วยนะครับ แล้วก็ อย่างแรกที่จะเล่นกิลกิจกรรมนี้ได้คือมี tier 5นะครับ มีแม่ทัพทองเต็มทั้งของตัวอุปกรณ์แน่น ทีมบ้านที่ดีก็เปิดไว้ buff guild buff อาณาจักร แล้วก็ถ้าอยู่ใน KVK เนี่ยยิ่งดีนะครับ เพราะว่าใน KVK จะมีแท่นนะครับ แท่น แต่พวกนี้เราโดนตีไปแล้วถ้าเกิด มีแท่นที่ดีกว่านี้เราก็จะทำคะแนนได้เยอะ แต่ทุกคนก็จะมีแท่นเหมือนกันไง แต่กิลอื่นจะไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผมว่าถ้าเป็น tier 4เนี่ยหรือเป็น tier 5ที่แบบแม่ทัพยังไม่เต็มของยังไม่แน่นเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองนะครับ อย่างเนี้ย ผมเสียอะไรไปบ้าง 1 ผมเสียขยายกองทัพ 50% ประมาณ 2,500 เพชร ผมเสียไป 2,500 เพชร ผมเสีย warp ไปกลางดง ผมเสีย อะไรอีกอะ buff 10 ผมเปิดพลังโจมตีอย่าลืมอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น buff เนี่ย buff พวกนี้ผมเปิดพลังโจมตี 10% นะครับเนี่ยเห็นปะพลังโจมตีของทหารบวกอีก 10% ผมเปิด 10% 24 ชั่วโมงนะครับ ก็กดทุกอย่างแล้ว กดทุกอย่างสุดตัวแล้วนะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงเลยจะได้มีเวลาเผื่อใครยังทำหรือลืมตรงไหนไปลืมเปิด buff king ลืมเปิด buff อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถไปสู้กันได้ใหม่อีกทีนะเผื่อจะได้แบบรางวัลของมันรางวัลมันดีนะ แต่ของรางวัลมันได้อันดับแค่1ถึง10 เท่านั้นนะครับ อันดับที่ 10 ยังได้แค่8ยังได้ตั้ง 8 หัวเนี่ยปกติกิจกรรมอื่นมันจะลดแบบว่า 20 15 10 แล้วก็ 5 5 5 อะไรเงี้ย แต่ทีนี้แม่งได้ตั้ง 8 หัวก็ถือว่าดีนะ ผมเลยอยากทำนะครับ อยากทำนะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ Mission Fail นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าเด้อ
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะ ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ